Nothing now, it's all gonna be good. So like you know you should. Yeah, till you've understood. Until you're feeling like it's love again. Feel the sunlight on your skin. Keep your
โอเคกับทุกคนวันนี้พบกับซีเกล็กแล้วเนาะวันนี้ซีจะพาทุกคนมากินชากับร้าน Rabbit Tea Coffee ที่ซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ สิบเอ็ดนี่เลย เขาบอกว่าร้านนี้เป็นชาน้องใหม่เพิ่งมาเปิดเนาะเดี๋ยวเขาบอกว่ามีร้านมารีวิวเยอะมากมีเพจมีอะไรต่างๆมารีวิวเดี๋ยวเราจะลองไปชิมกันว่าเป็นยังไงแต่วันนี้บอกเลยว่าคอนเซปต์การแต่งหน้าก็คือ เกาหลีเกาหลี shimmer เบาๆแดงๆเนาะเหมือนโดนโดนผัวตบเนาะอ่ะโอเคหมุนตัว ไปแต่วันนี้เราบอกเลยว่าเราจะ พารถลิมูซีนส่วนตัวคันหรูคันแพงของซีนี่เองก็คือจะพาเข้าข้างในมามาดูกันเร็วๆนี่คือลิมูซีนของเรานี่เอง สวยๆตั้งตะกร้าค่ะรถคันนี้ไปเช่ามานะคะไปเช่ามา นี่ ไปค่ะ ไปเลยค่ะปั่นสวยๆนี่เลย ระยะทางของเราก็คือไม่ไกลประมาณสักสองร้อยเมตรสวยๆตากล้องเดินเลยค่ะไม่มีรถค่ะสวยๆตอนนี้เราเช่าหมดแล้วแต่ข้างหลังเรามีรถเนาะค่ะเราไปกันสวยๆเราปั่นค่ะยั่วๆจ้าไม่ต้องรีบเนาะปั่นสวยๆโอเคโอเคค่ะ เราจะถึงร้านแล้วค่ะทุกคนแทบจะไม่ได้ปั่นเลยก็คือเข็นมาได้เลยเนาะก็คือใกล้มากจอดค่ะ ถึงร้านแล้วค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะตั้งรถก่อนไปเช่าเขามา นี่แหละค่ะถึงแล้วกับร้านนี่เลย Rabbit Tea Coffee by Secret ค่ะแล้วไปดูด้านในกันนะคะว่ามีชารสอะไรบ้างให้เราแบบได้ชิมได้อร่อยกันเนาะแต่วันนี้ก็คือตากล้องก็คืออู้งานค่ะบอกเลยไม่ได้มาก็เลยต้องถ่ายกันสองคนอีกแล้วคืองงมากต้องตัดเงินเดือนแล้วค่ะเดือนนี้ไปค่ะเราไปชิมชากัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือตากล้องเรามาแล้วเนาะ
เออมาแล้ว
หลังจากการตื่นสายอาบน้ำมาก็คือถึงเวลาเราได้ถ่ายกันแล้วมา
เป็น ใช่
โอเคตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วเนาะลูกเนาะ
ใช
ใช่ส่วนชาก็คือเดี๋ยวทางร้านก็จะมีชาแนะนำก็คือเราก็เดี๋ยวก็จะเซตมาให้เราเองใช่ตอนนี้เราก็รอแค่ชาแหละ
่ เดี๋ยวรอชาไปก่อน
เนาะ ชาเราชาอยู่มันก็ไม่กี่นาทีหรอกเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูวิธีการทำของเขาว่าเป็นวิธีการยังไงบ้างเนาะน่ากินขนาดไหนเราไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเราจะแพนโลโก้ร้านให้ก่อนคร่าวๆเนาะปิ้ง โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้เราก็ไปดื่มชาร้าน
Rabbit Tea Coffee นะคะ
ค่ะแล้วก็ก็จะมีหุ้นส่วนเดียวกันกับร้านหิวไม้ก็คือร้านนี้เราจะเป็น อี พี ต่อไปเราจะมาถ่ายแล้วแหละก็คือเขาเป็นหุ้นส่วนเดียวกันเขาก็เลย
ใช่ ใช่
สนับสนุนอาหารให้ก็คือแบบมื้อใหญ่เลยแต่ว่าเราขอแค่อย่างเดียวเพราะเราเกรงใจเพราะว่ากินข้าวกันมาแล้วเดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะมาถ่ายกันอยู่แล้วเนาะโอเคกับร้านอะไรเนาะหิวไหมอันนี้เลยจ้าทุกคน
ใช่ เกรงใจ ใช่ ใช่ ละ
ต้องขอบคุณด้วยนะคะยังไงเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาถ่ายกันแน่นอนโอเค อี พี นี้เดี๋ยว
ใช่
เราต้องไปกันแล้วขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้าน Rabbit Tea Coffee นะคะ
โอเคค่ะไปค่ะ
และเราก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เนาะกับห้าเมนูทางร้านแนะนำก็คือเนี่ยทางร้านแนะนำมาแล้วเมนูแรกนะคะเสร็จที่จะแนะนำก็คือเป็น มะม่วงอันนี้นะคะมะม่วงปั่นนะคะมะม่วงปั่นแล้วก็อีกแก้วหนึ่งนะคะจะเป็นชานมโกโก้ไข่ไข่มุกด้วย
มะม่วงอะไรมะม่วงปั่น ชานมโกโก้ไข่มุก ค่ะ
เข้มข้นมากอีกสามแก้วให้ลูกสาวเลยนะคะลูกสาว
แก้วนี้ก็คือสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ
น่ากินมากคือดูสีเนาะ
ใช่สตรอเบอรี่ปั่นโยเกิร์ตอืมแล้วก็อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่โซดา
สี ปา
ใช่
ด
ซ่าซ่าเปรี้ยวๆอืม
ซาซาเลยค่ะ อันนี้เลย
แล้วก็อันนี้ ครีมชีสมัทฉะนะคะอืมต้อง
มาบอกเลยไม่ไม่เคยเห็นเมนูนี้เนาะเราไม่ค่อย่เห็นเนาะปกติเห็นแค่ชาเขียวมัทฉะเนาะธรรมดาเดี๋ยวเราเรามาลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวรับรองว่าต้องแซ่บเลยเนาะเออโอเค
ใช ใช่ ใช่ ใช่
แต่
ค่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูก่อนนะคะว่าเออ
ทีละเมนูเดี๋ยว ก็คือเสร็จก็จะชิมเป็นมะม่วงนะคะมะม่วงปั่นนะคะเดี๋ยวลองชิมดู
อันนี้เป็นเมนูมะม่วงป่ะ
นะคะมะม่วงปั่นนะคะดูนะคะ อืม อันนี้คือมะม่วงแบบ สดอ่ะมันเปรี้ยวแบบได้เนื้อมะม่วงอ่ะคือดีอ่ะลองดูเนี่ยทุกคน
อืม
คือไม่ใช่ธรรมดานะ
เป็นมะม่วงสดเขาเอามาปั่นใช่ไหม
โอเคเลยนะ มะม่วงสดใช่ปั่นสดๆเลยเดี๋ยวให้ลูกสาวก่อนนะต่อไปมันเป็นอะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นชาเขียวครีมชีสใช่เขาใส่ครีมชีสไว้ข้างบนอุ้ย
ชาเขียว นี่ น่ากินนะไม่เคยเห็นนะปกติเมนูเราไม่เคยเห็นจริงๆเคยเห็นที่นี่แหละ
ใช่
เป็นไง
อืมอันนี้จะเป็นแบบว่ากลิ่นมัทฉะเป็นชาเขียวใช่แล้วก็ครีมชีสจะมันๆแต่รสชาติมันๆใช่
เป็นมัทฉะ อ่า มาต่อไปโอเคก็คือจะเป็น
อืม
ชานมโกโก้แล้วช้อนนี้ช็อกโกแลตเรานี่เองนะ มีไข่มุกด้วยนะนี่ไข่มุกยั่ว อืมอืม เต็มปากเต็มคำมาก
ไข่มุกเป็นยังไงบ้างคะ
ไข่มุกเคี้ยวง่าย นุ่มแบบกรึดๆอะแบบดีกว่าหลายๆร้านนะเออนะบางร้านกินคือมันแข็งมากเคี้ยวไม่ค่อยออกแต่วันนี้
อืม
คือแบบกลืนได้ด้วยอะเออคือดีอะแล้วคือแบบโกโก้คือเข้มนะเข้มเข้มจริงเข้มเข้มเข้มมากอร่อยอร่อย
ไข่มุกนี่เป็นหวานไปไหมหรือไม่หวาน
ไม่หวานนะไข่มุกพอดีจริงๆว่าไม่หวานแต่บางร้านเราบอกเลยนะหวานมากไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พาดพิงเนาะเออเดี๋ยวเขาคงจะรู้แหละเนาะโอเคให้ลูกค้าก่อนเนาะ
ค่ะแล้วเราก็มาต่อกันที่อ่าสตรอเบอรี่โซดาแล้วกันนะคะ ว่าเป็นรสชาติยังไง
น่ากินนะ ชิมเหมือนดมดมฉี่อ่ะคืองง
ไม่ เนี่ยสตรอเบอรี่โซดากินเข้าไปมันจะแบบว่าซ่าๆกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็ปิดท้ายด้วยเลมอนมะนาว
อ๋อซาซา ซาซากว่านี้ก็คือ
ซ่ากว่านี้ก็คือไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้ว
โอเคค่ะต่อไปสุดท้ายเนาะจะเป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ คนรีรี่อย่างเราก็ต้องกินเนาะ โพสท่าสวยๆเหมาะกับการแต่งหน้าวันนี้เนาะก็คืออยาก โชว์หน้าด้วยไม่ได้ขายหน้าในวันนี้ ดูการดูค่ะตาก็ไม่ลุกลุกเองแล้วค่ะ อืม อุ๊ยติดสตรอเบอรี่เดี๋ยวนั่งก่อน ลืมคนค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะนิดนึงค่ะ เราขอกลางๆก็พอค่ะลึกไม่ได้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่อยู่ข้างล่าง อืม
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ เสียวฟันค่ะคืออร่อยมากสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สด
เออ
สตรอเบอรี่สดคือเป้งๆแต่ว่า
อ่ะแล้วข้างล่างนี้ที่สีขาวๆนี่คืออะไรคะ
เป็นโยเกิร์ตโยเกิร์ตนี่ไงโยเกิร์ตนี่โยเกิร์ตน่ารักน่ารักมีรูปแมวแมวบินได้ใช่ไหมเออแมวบินได้อันนี้เป็นโยเกิร์ตนี่ไม่ได้เกี่ยวหรอกอยากพูดเฉยๆเนี่ยโยเกิร์ต
เออเป็นโยเกิร์ต เออเป็นโลโก้ อ่า
เนี่ยอร่อยเป็นสตรอเบอรี่เป็นเม็ดๆตอนนี้แบบเชื่อมมาเป็นก็เลยกนะใส่น้ำตาลแต่ว่านี่ไม่หวานนะคือพอดีแต่บางร้านที่จะบอกคือมึงหวานหวานฉ่ำพระรามเก้าพระรามหกพระรามแปดแต่นี่
เออเป็น ใช่
ไม่หวานจ้ะพอดีพอดีทุกแก้วคือเลิศแต่ว่าทุกคนแหวกทางนิดนึงร้านนี้ก็จะมีแบบเนาะส่วนร่วมเนาะเขาเรียกอะไรนะ
พอดี ใช่ อ่าหุ้นส่วน
หุ้นส่วนจะเป็นร้าน
เดีย ใช่
เออหิวไหมแต่ว่าแต่ในตอนนี้คือเขาจะมีอาหารให้หนึ่งชิ้นสองเป็นสองรายการนี่เป็นซาลาเปาไม่ใช่ซาลาเปาเรียกไม่ถูกหรอกก็คือจำไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่ เป็นแบบว่าอันนี้ก็คือ
อันนี้คือกินแล้ว
ไม่ไม่แป้งแป้งจากอะไรนะ อินเดียอินเดียแล้วก็ข้างในไส้นี้ก็คือเป็นอะไร
อินเดีย
เป็นผัดกะเพรา
กะเพราไม่ใช่แต่ว่าที่กินไปไม่ใช่ไม่ใช่พวกหนูนะคะตากล้องนะคะตากล้องกินไปนะคะ
ใช่ ตากล้องเออตากล้องชิมไป
หิวมาหลังสุดคือหิวสุดนะ
ใช่
อันนี้เดี๋ยว อี พี หน้าจะรีวิวต่อเพราะว่า อี พี นี้คือไม่ทำเพราะไม่ได้เตรียมมากินข้าวกันมาเราจะมาลองชิมจะกินอันนี้ทุกกินอันนู้นละกันคนละอันเลย นะ
เหรอ
เราเป็น social distancing นิดนึงเนาะเราเป็นผู้ดีผู้ดีอังกฤษ
ได้
ตากล้องคะซูมผู้ดีอังกฤษก็กินหน่อยค่ะดูนะคะดูปากของเจ๋อๆนะคะแล้วก็เอามือด้วยค่ะ อืม
กระดาษกระดาษ
อืมกินยากระยะอร่อยอืมอร่อยอ่ะแบบ
อืม จะกิน
กินแบบผัด
อืม
พริกหยวกอ่ะชอบอ่ะอร่อยอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวลองลองลองชิมดู
อืม เป็นไงอร่อยอ่ะอืม
อืม ใช่
แซ่บ กินกับน้ำนี่คือเข้ากันนะบอกเลยไม่ต้องเค้กแล้วนี่เลยเนี่ยแซ่บดูเนื้อนะดูเนื้อนี่
ใช่เนื้อแน่นมาก
อร่อย
แต่แบะแป้งเขานี่คือบางบางอืม
บางบางก็คือ กรอบกรุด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 วับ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 กรอบมากดูจากโลโก้ร้านนะซาโลโก้นี่
ใช่ ร้านเขาก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากที่นี่ใช่ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามนี่เองเดี๋ยวอี พี หน้าเดี๋ยวพาไปแน่นอนเดี๋ยวจะ plan ไว้ท้ายคลิปไว้ว่าเออไปอยู่ตรงไหนแน่นอนทุกคน
ใช่
อี พี หน้าต้องพาแซ่บเขามีทั้งเส้นก๋วยเตี๋ยวทั้งอะไรเนาะเยอะ
ใช่
หลายเมนูอ่ะชิมกลางแต่ว่านี้นี่คือจะเน้นน้ำเนาะเดี๋ยวขอกินอีกคำหิวหิวข้าวแล้ว
อืม
ดูไหมจ๊ะวิธีการกินตากล้องคะนิดนึงค่ะ อืม เขาย่ำเลยจ้ะอร่อยขอก้างกรอบรสติดคอพูดมากอืม อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่
อืม มาเรามากินน้ำกันต่อดีกว่าเนาะคุณน้ำก็ อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอเคี้ยวก่อนนะตากล้องเนาะ โอเคมา
อืม
ตอบแต่ไม้เต็มคำเนาะก็คือน้ำทั้งห้าเมนูนี่คือเราว่าสำหรับเราเนาะคืออร่อยหมดเลยอ่ะแล้วที่ร้านก็มีเมนูให้เยอะให้เลือกแบบเยอะมากกว่านี้
ใช่ ใช
ยังไงก็อยากทุกคนก็อยากมาลองเนาะ
่ อืม
ไม่แต่ตอนนี้เราเราขอชิมแต่ละเมนูก่อนเราก็จะมาสรุปให้ฟังตอนท้ายคลิปอีกทีหนึ่งเนาะ นี่นะคะทั้งหมดเราก็สนนราคาที่ไม่แพงที่ร้านนี้คือราคาเริ่มต้นกันที่สามสิบห้าบาทแต่ว่าใช้เราสั่งใช้ได้เลย
เป็นไซส์ L ใช
แต่ราคาก็สนน่ที่ประมาณห้าสิบเก้าบาทโดยประมาณเนาะถือว่าราคาที่คุ้มเนาะกับบรรยากาศเนาะบรรยากาศรอบร้านเราไปมาให้ดูแล้วก็
อืมใช่ ใช่
กับรสชาติที่เราได้กินเนาะถือว่า
คุ้มอร่อย
คุ้มอร่อยดูแบบสไตล์สองสายเราคือแบล
ใช่ ก็คือนั่งสงบมาทำงาน
ถ่ายรูปชิค
เออทำงานได้เล่นทำงานได้มีชิลๆอะไรอย่างเงี้ยคือเหมาะเนาะแบบเหมือนนักเรียนนักศึกษาแบบย้ายแว่นมาไวไฟ
ได้นั่งชิลๆอย่างเงี้ยเออ อ๋อ ใช่
แล้วก็มีร้านนี้
ใช่
ชิลๆไงเดี๋ยวเราสองคนก็คือขอ
ตัวไปกินก่อนนะคะ
เพราะว่าหิวมากแบบอยากจะขย้ำแบบ
ก็คือไม่ใช่อะไรหรอกพอดีแบบว่ารอตากล้องนานเกิน
รอตากล้องนานคอแห้ง
คอแห้ง
เดี๋ยวค่อยมีทาตากล้องรอบหลังเนาะคือวีดมากนี่คือ่หิวหิวหิว
ใช
โอเคมาเรามากินกันดีกว่า
ค่ะ ได้
บาย ค่ะตอนนี้เราสองคนก็รู้สึกแบบอิ่มแล้วคือหนังท้องหนังตาคือตึงตังตึงนองคือพร้อมนอนแล้วแหละ
อืม ใช่
งงมาเราจะมาสรุปทีละเมนูให้ฟังก็คือว่าเมนูไหนเป็นยังไงกันบ้างแล้วตอนแรกก็คือพูดได้แหละแต่ว่าอยากอยากจะ request เน้นๆนี่อันนี้
อันนี้เต็มสิบแม่ให้ให้เท่าไหร่สตรอเบอรี่โยเกิร์ตเนี่ย
ฉันบอกเลยว่าจะได้สิบเต็มสิบเพราะฉันชอบลูกไอ้ตัวนี้ข้างล่างอะไรชื่อเลยนะ
บุก
ลูกบุกไม่เคยได้ยินปกติไม่เคยกินนะนะไม่เคยรู้เลยก็คืออร่อยมันแบบกรุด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 แบบ
อืม
มันดีดฟันขึ้นมาเออกูชอบอันเนี้ยชอบอันนี้มากแล้วก็อีกน้ำนึงแบบของคุณแม่นะคุณแม่ชอบนี่จะเป็นสตรอเบอรี่โซดาอุ้ยกูอร่อยอ่ะกลิ่นมะนาวคือขึ้นสตรอเบอรี่คือดีอยู่อีกรอบนะชอบ อันนี้ชอบนี่ให้ติดเหมือนกัน อืม ใช่แล้วก็ของลูกสาวอะไรอีกลูกสาวลูกสาวไม่สอบ
อ๋อ อันนี้อันนี้ของแม่ไม่ใช่เหรอแม่แม่ต้องรีวิวนี่อีกอันหนึ่งก่อน
ลำใหญ่มาก
อันนี้แม่ให้เท่าไหร่คะ
ไม่ใช่ทำมาหากินนะนี่ยะ อันนี้ก็เป็นแบบโกโก้นะคือแบบโอชานมโกโก้อันนี้เราก็ให้เก้าเพราะว่าคือแบบไม่ได้ว่าไม่ให้เต็มสิบมันไม่อร่อยนะคืออร่อยแต่ว่าคือแบบติอยู่ที่แบบนิดนึงมันมีกากก็คือปกติมันก็ต้องมีแหละนะกากชาก็มีข้างล่างเลยเราคือให้เก้าคืออร่อยเหมือนกันโอเค นี่นะ
แล้วมาต่อกันที่อ่ามะม่วงปั่นนะคะก็คืออันนี้ก็คือมันไม่หวานกลิ่นมะม่วงก็คือเป็นมะม่วงสดมาเลยปั่นมาเลยใช่ครับแต่อันนี้ก็คือเต็มสิบเนี่ยให้สิบเลยเพราะว่าเป็นคนชอบกินผลไม้อยู่แล้ว แล้วก็อันนี้มันจะเป็นมัทฉะครีมชีสนะคะอันเนี้ย ก็คือถ้าเต็มสิบก็ให้สิบเหมือนกันค่ะเพราะว่าครีมชีสเขาก็คือมันๆ
ก็เขาให้มาเยอะด้วยนะไม่ใช่ก็คือดูนะเป็นสี่อยู่เลยคือมันมีคำว่าครีมชีสเต็มอยู่เลยนะใช่แล้วก็อย่างลูกขนมอันนี้ของร้านหิวไหมก็คืออร่อย
กลมกล่อมใช่ อืม อร่อย
อร่อยคือแซ่บมากคืออิ่มอ่ะคือบอกแล้วกินคือเข้ามากนะกับชาคือเนี่ยตีกินอันนี้กับอันเนี้ยคือเข้ากันนะสองอย่างเนี่ยคือคืออร่อยเหมือนว่ามันเลี่ยนๆแล้วก็มาตัดด้วยความเปรี้ยวอ่ะเอ้ยอร่อยนะอะไรอย่างนี้คือวันนี้เราก็ต้องสองคนก็ต้องฝากร้านเนาะ
ใช่ อืม
กับร้านอ่า
และปิด
Rabbit Tea Coffee เนาะกับถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ
อืม
สิบเอ็ดของเรานี่เองก็คือการเดินทางก็สะดวกเหมือนเดิมเนาะ
สะดวก
เข้าปากซอยแค่ประมาณเท่าไหร่เนาะสองร้อย
ประมาณ
สองร้อยเมตรสามร้อยเนาะ
เออประมาณนี้
นิดเดียวคือง่ายมากก็ตัดภาพไปตอนแรกที่ดูเนาะคือเราก็ปั่น biker คือลิมูซีนส่วนตัวเรากันมาเนาะไงก็อยากให้ทุกคนมาเดินทางก็ง่ายไงก็อยากให้
อืม
แบบแวะมาจริงๆเหรอเนาะอืม
แวะมาลองลองชิมลองกินดู
ใช่แล้วก็คือบรรยากาศร้านคือเงียบสงบเหมาะกับการทำงานนั่งชิวๆแบบนักเรียนนักมหาลัยอะไรมหาหมออะไรก็ตามว่ากันไปเนาะนักเรียนนักหมออะไรก็ว่ากันไปเอออยากให้มาลองมานั่งไวไฟ
ใช่ อืม ใช
แล้วก็มีให้บริการทุกอย่าง
่ อ่า
ที่สำคัญก็คือ อืมเนี่ยเจ้าของร้านใจดีมากบอกเลยเออใจดีจริงๆนะไงเราสองคนก็ต้องไปเนาะ
ค่ะ
ว่า อี พี หน้าเราจะพาทุกคนไปไหนเนี่ยก็
ติดตามแล้วกันนะคะใช่
ติดตามเดี๋ยวก็บอกเลยนะว่าเราจะไปร้านหิวไหมก็คือเดี๋ยวจะต่อ
อยู่ไหมเออ
อี พีให้เลยเพราะว่าเขาก็อยู่แบบหุ้นส่วนเดียวกันเนาะแต่ว่า
ใช
อีพี
่
นี้คือไม่ได้ไปเพราะว่าอิ่มแล้วด้วยเนาะเออโอเคงั้นฝากด้วยเนาะสองคน
ใช่
อี พี ต้องไปก่อนแล้วเนาะโอเคค่ะนั้นสวัสดีค่ะ
อ่า
บาย
นี่โทรศัพท์
นะ บาย โอเคกับทุกคนตอนนี้เราก็ถ่ายงานจบเลยเนาะกับร้าน
ใช่
Rabbit Tea Coffee แต่ว่าก็คือด้วยความงกของพวกเราเนาะนี่ขนชาอีดอกนี่ลิมูซีนของดิฉันก็คือขนยิ่งกว่าเนาะ
คือ Coffee ใช่
ใช่แบบรถๆนี่ร้านหัวมุมเนาะแล้วก็ปิด อี พี จบๆไปจะกลับบ้านสวยๆแล้วก็จะปั่น
ใช่
biker กลับบ้านแต่ว่าคือความอันตรายหมุนตัวหนึ่งรอบกับลูกสาวนี่กับตากล้องไม่ได้ก่อนเลยนิดนึง ใช่เดี๋ยว อี พี หน้าเราไปรีวิวร้านนู้นกันนู่นนู่นร้านนี้เลยอ่าเดี๋ยวยังค่ะเดี๋ยวรอบหน้าเราไปกันไง อี พี นี้เราก็ไปจริงๆนะเนาะใช่เดี๋ยวพาความงกเดี๋ยวโชว์ความงกนิดนึงนี่ถ้าใครหาเราปลอมนี่เลยค่ะคนยิ่งกว่าอีกแก้วอยู่ไหนไม่รู้อ๋ออีกแก้วอยู่ที่ตากล้องตากล้องแอบไว้จ้านี่อีกแก้วหนึ่งขำๆสวยๆพวกเรานี่เดี๋ยวเฟซเบอร์ไลน์ใครใครอยากได้เดี๋ยวใส่ไว้ท้ายบอก inbox in เฟซบุ๊กก็ว่ากันไปไปเราไปจริงนะบ๊ายบาย ปั่นปั่นค่ะ อุ้ยหวัดเดียวหวัดเดียวปั่นแล้วค่ะ กลับบ้านค่ะกลับบ้านค่ะตากล้องสวยๆดีเอาอย่างนั้นยังไง ขายชานี่ค่ะขายนกนี่ค่ะ ดูที่พักก่อนพักก่อนต้องมีรถมาค่ะต้องมาก่อนต้องมาก่อนสวยๆไปถ่ายถ่ายถ่ายค่ะได้แว้นแว้นค่ะแว้นบึ้นบึ้นบึ้นแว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 ้นนี่เป็นไงคะเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนค่ะแว้นแว้นแว้นมาแล้วค่ะมาแล้วคนหาคนหาฟังค่ะคนหาฟังคนหาคนหาฟังค่ะคนหาคนหาแว้นแว้นค่ะคนหาก่อนค่ะถึงแล้วค่ะจอดของเราของเราแล้วไปนะบ๊ายบาย
นี่นะคะ